และถ้าสมมติไม่แก้ล่ะ ผลจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้ารัฐบาลไปแก้ไขแล้วใครล่ะจะเป็นผู้ที่ได้หรือเสียผลประโยชน์จากการเจอผลกระทบของนโยบายนั้นขึ้นมา สวัสดีครับนักศึกษานะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่ในตัวของหมวดที่ 5 นะครับ หรือว่า unit ที่ 5 unit นี้เนี่ยเราจะมาพาไปเรียนรู้นะครับ หรือศึกษาในเรื่องของกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับ ก่อนหน้านี้ unit ที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนรู้ไปแล้วเรื่องตัวแบบ หรือว่าแบบจำลองทางความคิดที่เราจะเอามาใช้วิเคราะห์นโยบายสาธารณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพจำตรงนั้นเนี่ยอยากให้นักศึกษาได้จดจำเอาไว้ก่อนนะ อย่าลืมทิ้งมันไปนะครับ และคราวนี้เรามาเรียนรู้ตัวร่างกายของมันกันบ้างว่าไอตัวร่างกายของมันที่เป็นกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เราจะได้รู้กันนะครับว่าการที่รัฐเนี่ยมันมีนโยบายสาธารณะออกมาบังคับใช้ในประเทศหรือในสังคมเนี่ยเขามีจุดเริ่มต้นหรือกระบวนการคิดและกลไกการผลิตออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ตอนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนว่าตัวนโยบายสาธารณะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เคยพูดไว้เยอะมากเลยใน unit ก่อนหน้านี้มันก็จะวนๆกันอยู่เนาะอาจารย์ก็อยากจะเอามาเพื่อเป็นการ remind นะหรือว่าเตือนสติเรานิดนึงก็คือองค์ประกอบของนโยบายสาธารณะเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย 5 ส่วนด้วยกันนะครับถ้าใครยังจำได้ที่เป็นตัววงล้อหรือวงจรการเกิดนโยบาย หรือว่าเป็น policy cycle เนี่ยเราจะจำได้ว่ามันจะมีอยู่วงกลมอยู่ 5 วงอยู่ด้วยกันที่ต่อกันเป็นวงกลมเนาะมันจะประกอบไปด้วยอย่างแรกเลย คือการก่อตัวของนโยบาย หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า policy formation มันจะดูว่าการก่อตัวของนโยบายนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ องค์ประกอบที่ 2 คือการกำหนดนโยบาย หรือว่า policy formulation นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรได้บ้างนะครับ ที่จะมาแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั้น 3. การตัดสินใจเลือกนโยบายนะครับ หรือ policy decision มันคือการที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วว่านักกำหนดนโยบายหรือตัวรัฐเองเนี่ยจะต้องดูว่าจะเลือกแนวทางไหนในการที่จะไปแก้ไขปัญหาจริงๆนะครับ 4. คือการนำนโยบายไปปฏิบัติหรือว่า policy implementation นะครับ คือการจะนำแนวทางที่ได้เลือกมาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยไปดำเนินการ แต่จะดำเนินการอย่างไรดำเนินการผ่านองค์กรหรือบุคคลใด อันนี้คือสิ่งที่จะพูดถึงอยู่ในขั้นตอนกับองค์ประกอบนี้นะครับ แล้วก็องค์ประกอบสุดท้ายเนี่ยก็คือการประเมินผลนโยบาย หรือว่า policy evaluation คือการดำเนินการตามแนวทางมันได้ผลหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการประเมินผลจากที่ทำมาทั้งหมดตั้งแต่องค์ประกอบตัวแรก อาจารย์อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปดูในตัวขั้นตอนองค์ประกอบที่ 1 ก่อน นั่นก็คือการก่อตัวของนโยบาย ใน unit นี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องนี้กันอย่างจริง ๆ จังๆเลย การก่อตัวของนโยบายเนี่ยมันจะเป็นการศึกษาการก่อรูปของนโยบายที่ต้องเริ่มต้นด้วยจากการที่เราต้องวิเคราะห์ถึงลักษณะสภาพของปัญหา ว่าสภาพปัญหานั้นเนี่ยเป็นปัญหาสาธารณะหรือไม่ ถ้ามันเป็นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ให้มันเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าปัญหาที่เรากำลังปรากฏอยู่นั้นเนี่ยที่เราเจอเนี่ยหรือว่า รัฐได้เห็นเนี่ยนะครับว่ามันคือปัญหาอะไรกันแน่ที่แท้จริงนะครับ เกิดขึ้นกับคนกลุ่มใด มีผลกระทบต่อสังคมอย่างไร ซึ่งผลกระทบตรงนี้ก็ต้องมองอยู่ดีนะว่าเป็นคนส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบหรือคนส่วนน้อยนะครับ รวมทั้งนะครับเราต้องมีการมองถึงความเร่งด่วนในการแก้ปัญหาด้วยว่ามันต้องเร่งด่วนขนาดไหนเชียวหรือนะครับ และก็ตัวประชาชนในสังคมเองก็ต้องการให้มีการแก้ไขปัญหานั้นด้วยจริงจังหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าสมมติไม่แก้ล่ะ ผลจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้ารัฐบาลไปแก้ไขแล้วใครล่ะจะเป็นผู้ที่ได้หรือเสียผลประโยชน์จากการเจอผลกระทบของนโยบายนั้นขึ้นมา แล้วผลกระทบตรงนั้นเนี่ยมันเป็นไปตามการแก้ไขที่เราคาดหวังไหมนะครับ แล้วใครจะต้องเป็นคนผู้รับผิดชอบในการนำไปปฏิบัติ ใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง การระบุปัญหาที่ชัดเจนเนี่ยมันเลยจึงเป็นพื้นฐานขั้นตอนแรก ในการที่เราจะเริ่มต้นของการทำนโยบายสาธารณะ เพราะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกำหนดวัตถุประสงค์ ในการแก้ไขปัญหาให้มันสอดคล้องกับสภาพปัญหาที่มีอยู่จริงในสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถแบ่งประเด็นการศึกษาของการก่อตัว ของนโยบาย หรือว่าการก่อตัวของประเด็นปัญหาเนี่ยได้ออกมาเป็น 6 ส่วน ก็เริ่มต้นตั้งแต่ส่วนที่1นะคือความสำคัญของการก่อตัวของประเด็นปัญหาสาธารณะ ส่วนที่ 2 คือกระบวนการก่อตัวของประเด็นปัญหา ส่วนที่ 3 คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการก่อตัวของประเด็นปัญหาสาธารณะ 4 คือวิธีการก่อตัวของประเด็นปัญหา 5 คือปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการก่อตัวของประเด็นปัญหาสาธารณะ และก็6นะครับคือองค์การที่ทำหน้าที่ก่อตัวประเด็นปัญหาสาธารณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 6 ส่วนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าส่วนต่างๆทั้ง 6 ส่วนเนี่ยมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันที่ต่อเนื่องกัน ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของแต่ละส่วนกัน ในส่วนที่1เนี่ยเรื่องของความสำคัญของการก่อตัวประเด็นปัญหาสาธารณะเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มันเป็นการให้ความสำคัญครับว่าเราจะต้องมองไปถึงเรื่องของการที่ตัวประเด็นปัญหาสาธารณะนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำต่อยอดให้เกิดเป็นผลผลิตเป็นนโยบายได้หรือไม่นะครับมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็อาจจะดูตรงเรื่องของช่วงเวลา ว่าปัญหาสาธารณะนั้นเนี่ยมีความสำคัญณห้วงเวลานั้นมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วแน่นอนว่าความสำคัญที่จะก่อตัวขึ้นมาเนี่ยมันก่อตัวได้ทั้งวิธีที่เป็นแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ มีมันคืออะไร เป็นทางการมันอาจจะเป็นการที่รัฐจัดประชาพิจารณ์ หรือจัดรับฟังเวทีเสียงประชาชน เพื่อที่จะรวบรวมประเด็นปัญหาสาธารณะขึ้นมาแล้วรัฐก็เอาสิ่งเหล่านั้นที่ได้จากการรับฟังในเวทีที่เป็นทางการเนี่ยนำไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าเริ่มต้นกระบวนการที่จะสร้างเป็นนโยบายออกมา หรือถ้าไม่เป็นทางการก็อาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะที่เป็นข้อร้องเรียน หรือว่าข้อแนะนำเสนอแนะจากภาคประชาสังคมที่ส่งต่อมาแล้วรัฐรับรู้มากขึ้น อย่างเช่นที่เราเห็นนะครับ เวลาออกรายการข่าวต่างๆ ที่มีการเชิญมาผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าผู้มีปัญหาในเรื่องราวต่างๆ ที่เจอความเดือดร้อน มานั่งคุยกันในรายการสื่อบางที ภาครัฐเองก็ได้รับรู้จากตรงนั้น แล้วก็เอาปัญหาตรงนั้นเนี่ยไปสร้างเป็นนโยบายต่อมา อันนี้ก็เป็นมาในรูปแบบไม่เป็นทางการเหมือนกัน ต่อมานะครับความสำคัญของการก่อตัวประเด็นปัญหาสาธารณะเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้ทุน มากค่อนข้างมากเลยในการที่เราจะต้องหาเทคนิคต่างๆที่จะมาประเมินทางเลือกนโยบายนะครับเพราะว่าปัญหามันมีอยู่ทั่วทุกที่แห่งหนเลยเราจะใช้วิธีการยังไงที่จะคัดกรองและคัดเลือกให้ได้รู้ว่าปัญหาไหนกันแน่ที่เป็นปัญหาที่จะต้องเร่งด่วนในการแก้ไขนะครับเพราะว่าปัญหาของแต่ละคนย่อมมีการบอกได้อยู่แล้วแหละว่าของทุกคนปัญหาของแต่ละคนก็เร่งด่วนเหมือนกันหมดแต่ในมุมของคนตรงกลางที่ในอย่างในฐานะของรัฐเองเนี่ย อะไรล่ะคือปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดในมุมมองของรัฐนะครับในฐานะคนที่ดูภาพรวมเนาะนะครับแล้วก็แน่นอนว่าความสำคัญของการก่อตัวปัญหาเนี่ยมันก็มีในเรื่องของศักยภาพด้วยว่ามันจะมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราจะเข้าไปแก้ไขอย่างเช่นปัญหาความยากจนเนี่ยเราจะมีวิธีการเข้าไปแก้ไขเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนมันก็ต้องดูเรื่องปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันว่าปัญหาตัวเรื่องความยากจนนี้มันยากจนจากประเด็นอะไรก็ต้องค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายกันออกมาแล้วก็ดูไปทีละประเด็นนะครับ อ่ะอันนี้คือขั้นตอนในส่วนที่1เนาะส่วนที่2เนี่ยคือกระบวนการการก่อตัวแล้วนะครับเมื่อกี้คือความสำคัญอันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของกระบวนการการก่อตัวของประเด็นปัญหาต้องบอกอย่างนี้ว่าประเด็นปัญหาหนึ่งเนี่ยบางทีมันถูกนำเข้าสู่วาระการเป็นนโยบายเนี่ยมันอาจจะต้องดูด้วยว่ามันเข้ามาได้อย่างไรแล้วมันมาด้วยเหตุผลใดซึ่งต้องบอกว่าประเด็นปัญหาบางประเด็นนะครับมีการถูกนำเข้าสู่วาระนโยบายทั้งที่ไม่ใช่ประเด็นปัญหานโยบายเลยด้วยซ้ำหรือบางประเด็นปัญหาถูกนำเข้าสู่วาระแล้วแต่กลับไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรก็มีนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งนี้เนี่ยวาระนโยบายเนี่ยมันมีหลายประเภทแล้วแต่ละวาระมันก็มีระดับความสำคัญที่แตกต่างกันไปประเด็นปัญหาที่มันก่อตัวขึ้นจนนำเข้าสู่วาระกระบวนการนโยบายได้เนี่ยมันควรที่จะต้องมีลักษณะสำคัญขึ้นมาในอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างแรกเลยมันคือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ประจำทุกปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาความยากจนปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมปัญหาไฟป่า หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้คือปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่รัฐก็คงจะต้องรีบนำเข้าสู่วาระนโยบายที่จะสร้างนโยบายอะไรบางอย่างมาตอบสนองความต้องการของประชาชนและสังคมที่จะต้องแก้ไขปัญหานั้น ต่อมาเนี่ยองค์ประกอบอีกอันนึงที่จะดูว่าจะเป็นประเด็นปัญหาที่จะเข้าสู่วาระนโยบายได้ไหมก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งอย่างสม่ำเสมอยกตัวอย่างเลยภัยแล้งอันนี้เราเห็นได้ชัดเจนทุกปีเรามักจะเจอว่าในบางพื้นที่ของภูมิภาคในประเทศไทยเรามักจะประสบปัญหาภัยแล้งอยู่ตลอดเวลาในทางกลับกันเรื่องน้ำท่วมเราก็มักเจออยู่ตลอดเวลาในช่วงที่เป็นฤดูน้ำหลากหรือว่าฤดูที่ น้ำป่าค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งอย่างสม่ำเสมอเพราะมันมาทุกปีนะครับต่อมาประเด็นปัญหาที่ได้รับการทบทวนใหม่ อันนี้เราจะเห็นได้ในพวกเกี่ยวกับนโยบายด้านสาธารณสุข เราจะเห็นว่า ปีหนึ่งในยุครัฐบาลหนึ่งบอกว่า 30 บาทรักษาทุกโรคพอมาในยุครัฐบาลหนึ่งเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นประกันสุขภาพทั่วหน้า หรือมาในอีกยุครัฐบาลหนึ่งก็จะกลายเป็นemergency ที่สามารถเข้าไปรักษาได้โดยไม่ต้องอ้างอิงถึงสิทธิ์ว่าเราสังกัดอยู่โรงพยาบาลอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นปัญหาที่เมื่อเราทำ30 บาทไป เราเจอปัญหาบางอย่าง เราก็มาเปลี่ยนเป็นประกันทั่วหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้มันคือประเด็นปัญหาที่ถูกทบทวนใหม่และเข้าสู่กระบวนการนโยบาย วาระนโยบายนะครับ ต่อมาเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งคือปัญหาที่จะต้องเกิดขึ้นแล้วขยายผลเป็นภาวะวิกฤต อย่างเช่นในกรณีโควิด -19 ที่ผ่านมา เราจะเห็นเลยว่าปัญหานโยบายเรื่องนี้เนี่ยปัญหาประเด็นสาธารณะเรื่องโควิดเนี่ยมันจำเป็นต้องถูกเร่งเข้าสู่วาระนโยบาย เพื่อให้องค์กรหรือกลไกที่อยู่ในกระบวนการกำหนดวาระนโยบายตรงนี้เข้ามาดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์นี้มันกลายเป็นภาวะวิกฤตของประเทศจริงๆ รวมถึงมันมีปัจจัยภายนอกที่เป็นภาวะวิกฤตระดับโลกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละก็เป็นประเด็นหนึ่งที่จะทำให้ปัญหาตัวเนี้ยมันถูกเข้าไปเป็นวาระนโยบายได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ต่อมานะครับการที่จะเป็นวาระนโยบายได้เนี่ยปัญหาตัวนั้นอาจจะต้องเป็นปัญหาที่เฉพาะด้าน อาจจะเป็นปัญหาที่เฉพาะเจาะจงที่เราอาจจะต้องมานั่งคุยกันว่าตอนนี้ปัญหาเรามีนักโทษล้นคุกเรานักโทษล้นคุกเราจะต้องทำยังไง มันก็ต้องเข้าสู่วาระนโยบายจนคลอดออกมาเป็นผลผลิตว่างั้นเราก็มาแบ่งไหมเป็นนักโทษชั้นดีที่ใกล้จะได้ปล่อยตัวก็ค่อยเอามาติดกำไล EM อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเหมือนกันนะครับหรือประเด็นปัญหาที่จะเข้าสู่วาระนโยบายก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกก็เป็นได้ เช่นอาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ตอนนี้เรามีดราม่าเต็มไปหมดเลยในวงการสงฆ์นะครับบางทีเนี่ยปัญหาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแหล่งกระตุ้นนะครับแล้วก็เป็นแรงผลักดันนะที่จะทำให้องค์กรภาครัฐที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องวงการสงฆ์เนี่ยอาจจะต้องนำเรื่องปัญหาประเด็นสาธารณะเหล่านี้เนี่ยเข้าสู่วาระการกำหนดนโยบายก็เป็นได้นะครับ หรือเป็นประเด็นปัญหาที่มีผลกระทบต่อเนื่องเป็นลำดับกว้าง นะครับอันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องของปัญหาที่เราเจอในเรื่องของปัญหาไฟป่าหรือปัญหาฝุ่นอย่างนี้นะครับมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องหารือร่วมกันในหลากหลายจังหวัดมากขึ้นตรงนี้รัฐเองเนี่ยก็คงต้องมองว่าถ้าในเมื่อประเด็นปัญหาสาธารณะตรงนี้เนี่ยมันเกิดในลักษณะที่มีผลกระทบต่อเนื่องเป็นวงกว้างอันนี้ก็คงอาจจะต้องเร่งเอาเข้าสู่วาระนโยบายเพื่อกำหนดอะไรบางอย่างออกมาเพื่อมาบังคับใช้และแก้ไขปัญหานั้นเนาะนะครับปัญหาอาจจะเป็นการเกี่ยวกับอำนาจและความชอบธรรมในสังคมก็ได้อันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าอย่างเช่นประเด็นปัญหาเรื่องของการเลือกตั้ง ประเด็นปัญหาเรื่องของการบอกว่าเราต้องกาบัตรกี่ใบ ฝ่ายค้านบอกขอ2ใบบางฝ่ายบอกขอใบเดียวบางฝ่ายบอก ขอให้มันเป็นตามเดิมในเหมือนกับรัฐธรรมนูญในปี 40 หรือ ปีก่อนๆนะครับซึ่งตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจและความชอบธรรมในสังคมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะถูกเร่งรัดเพื่อเข้าสู่การกำหนดเป็นวาระนโยบายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือนอกจากนี้เนี่ยปัญหาประเด็นสาธารณะที่จะเป็นเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาที่ร่วมสมัยแล้วก็เป็นที่รับรู้กันในสังคมอันนี้ก็เช่นเดียวกันว่าถ้าเข้าข่ายประเภทนี้เนี่ยก็สามารถที่อาจจะเร่งรัดเข้าสู่วาระนโยบายเพื่อกำหนดนโยบายสาธารณะออกมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมา ในส่วนที่3นะครับปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการก่อตัวของประเด็นปัญหาสาธารณะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการก่อตัวของประเด็นปัญหาเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนให้ประเด็นปัญหานโยบายเนี่ยก่อตัวขึ้นเป็นปัจจัยเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสำคัญของรัฐบาลในการคาดคะเนปัญหาและโอกาสต่างๆที่จะมานะครับความสามารถในการระบุปัญหาขององค์กรที่ต้องเข้าไป คลุกคลีอยู่กับปัญหานั้นนะครับช่องทางที่ประเด็นปัญหาเข้าสู่วาระนโยบายว่ามันเข้ามาในช่องทางไหนเข้ามาช่องทางจากการที่ประชาชนรวบรวมรายชื่อรวบรวมปัญหาให้คณะกรรมาธิการของสภาหรือเป็นการส่งเรื่องมาร้องทุกข์มายังหน่วยงานภาครัฐเพื่อส่งต่อมายังหน่วยงานส่วนกลางและส่วนกลางนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนำเข้าสู่สภาหรือเปล่าแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์ประเด็นปัญหาจำนวนมากในเมื่อปัญหาเนี่ยเรามีอยู่ทั่วทุกหนละแหงเลยเรามีเป็นสังคมหมู่มากหลายคนก็หลายเรื่องราวหลายเรื่องราวก็หลายเรื่องความสำคัญว่าเร่งด่วนไม่เร่งด่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่คนที่เขารับเรื่องปัญหาทั้งหมดเนี่ยคุณต้องมีศักยภาพพอสมควรในการที่จะต้องวิเคราะห์แล้วก็กรองปัญหาออกมาจากจำนวนมากเหล่านั้นให้เหลือจำนวนที่จัดลำดับได้ว่าอะไรคือสำคัญและเร่งด่วนก่อนที่สุดแล้วก็ค่อยๆเรียงลำดับลงมาในการที่จะแก้ไขออกไปนะครับ ปัจจัยต่อมานะครับคือเรื่องของจำนวนประเด็นที่เข้าสู่ระบบการเมืองจะสังเกตได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นกระบวนการทางการเมืองอย่างหนึ่งที่มีประเด็นวาระเข้าไปในสภาให้กลุ่มสมาชิกในสภาทั้งสภาบนสภาล่างเนี่ยต้องทำหน้าที่ค่อนข้างเยอะและหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยวาระมันจะมีค่อนข้างเยอะมากพอมันเยอะมากเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าการทำงานจะได้เป็นไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีระยะเวลาในการที่จะต้องกินเวลานานพอสมควรในแต่ละเรื่องราวเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนประเด็นปัญหาที่มันเข้าสู่ระบบการเมืองตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนที่นำเรื่องเข้าและคนที่ต้องทำหน้าที่ในการคัดกรองและพิจารณารวมไปถึงการอนุมัติเครื่องมือออกมาที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมาทบทวนเรื่องนี้เหมือนกันว่าในยุคเวลาที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยจำนวนประเด็นปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากขึ้นประเด็นปัญหาเก่าก็ยังไม่แก้ปัญหาใหม่ก็มีเข้ามาอีกอันนี้จะทำยังไงเพื่อที่จะเร่งรัดเวลาตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้รับการแก้ไขให้ได้ทันท่วงทีและมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลอิทธิพลเนาะต่อการก่อตัวของประเด็นปัญหาสาธารณะด้วยนะครับ